พามานั่งตรงนี้ก่อนนะคะ ในช่วงราวๆสี่โมงเย็น สวัสดีค่ะ ความจริงแล้วอยากไปนั่งตรงทางเข้า แต่ว่าเดี๋ยวรอเป็นในช่วงที่เขาจะกลับบ้านกันนะคะ ก็น่าจะหกโมงเย็น แต่ไม่เป็นไร คอยคุยกับคุณตุ๊กตาด้วย ด้วยว่าวันนี้มาดูจากที่ได้เห็นใน Facebook ว่าทำเกี่ยวกับลูกชิ้น ก็จะมีลูกชิ้นหลากหลาย ก็เลยอันนี้ขอมา sample ก่อนนะคะ มาชิมอย่างละลูก วันนี้อากาศดีมาก ถึงได้เดินทางมาที่นี่ ความจริงแล้วในการที่ว่าเดินทางเนี่ย ถ้าเราตั้งเป้าหมายหรือว่าระยะทางที่เราจะต้องไปนั้น อย่างเช่น ชั่วโมงครึ่ง เราก็คิดว่าอุ๊ยนานเนาะ ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเวลาที่เราไปไหนและอย่างเช่นอาจจะต้องไปสามชั่วโมง เราก็ได้มีความรู้สึกว่าโอ๊ยชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวเอง แต่ว่าถึงแม้ครึ่งชั่วโมง ถ้าเผื่อว่าเราต้องไป แล้วเราก็ว่าเออมันไกล แต่ถ้าสิบห้านาทีแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเขาถึงพูดถึงในลักษณะว่าความไกล นานหรือเร็ว หรือจะอะไรอย่างไรเนี่ย มันไม่มีตัวกำหนดตายตัวว่าต้องเป็นแบบไหนแบบไหนนะ ขึ้นอยู่กับว่าในความรู้สึกของคนนั้นๆ ที่จะ จะต้องไปทำสิ่งหนึ่ง แล้วก็มีความรู้สึกต่อเวลานั้นว่ามันช้ามันเร็วหรือมันนานอะไรอย่างไร ในด้านนี้ อ่า มีเหมือนกัน ว่าจะเก็บเป็นความลับได้เห็นละ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ อ่า ก็ดีเลยค่ะ ได้ดูพร้อมๆกัน